ภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมาย ประกาศเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนตำบลบางรูปเพื่อพัฒนาให้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านความมั่นคง ตำบลมีความสามารถในการบริหารจัดการตำบล มีความมั่นคงทางด้านอาหาร ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคง และอยู่รวมกันอย่างรู้รักสามัคคีเกื้อกูล ประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย มีระบบติดตามแก้ไขปัญหาของตำบล และมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีมั่งคั่ง ตำบลมีการผลิต การจำหน่าย การบริโภคที่ใช้ทุนชุมชนในการเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชน หรือเครือข่ายด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง มิติที่สามด้านความยั่งยืน ประชาชนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีสุขภาพที่ดี มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้การนำไกเครือข่าย ผู้นำท้องที่และท้องถิ่น ผู้นำชุมชน อาสาสมัคร กลุ่มองค์กร และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายพอเพียง เป็นวาระสำคัญของอำเภอทุ่งใหญ่ที่จะต้องดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายภายในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสงวนพงษ์พินสุวรรณนายอำเภอทุ่งใหญ่นะคะนี่คือเป็น